เอาอีกแล้วนะครับ ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะสำหรับสายช่างโซลาร์เซลล์นะโดยเฉพาะถ้าเราเป็นช่างเองอย่างเงี้ยเวลาลองเครื่องให้ลูกค้าก็ต้องมีแผงไว้ทดสอบของอ่าไว้ทดสอบเครื่องลูกค้านะรอบนี้ก็จะมาติดตั้งแผงเพิ่มนะครับนี่ยึดรางไว้แล้วตัวนี้ใช้รางของ PSI เป็นครั้งแรกที่ลองใช้รางของ PSI นะครับผมซื้อมาไว้นานแล้วแหละนี่ปกติจะใช้รางเรียวแบบนี้ แต่รอบนี้จะใช้รางของ PSI นะครับบางคนดูเหมือนจะไม่แข็งแรงแต่ผมลองดูแล้วมันแข็งแรงกว่าที่ตาเราเห็นเยอะนะครับบางคนเนี่ยขึ้นไปเหยียบบนแผงเลยก็มีนะในคลิปแต่ผมคงไม่กล้าทำ นี่ฮะกัดเออกด กดแล้วไม่มีแอ่นนะครับแข็งแรงมากนะ นี่ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าตัวตัวเขาเรียกอะไรแปรหรืออะไรของหลังคาเนี่ยมันห่างกันเกินไปปกติใช้แค่สองตัวต่อหนึ่งข้างของแผงนะครับหนึ่ง สองตัวก็พอแล้วแต่เนี้ยมันไกลผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สามแผ่นเอ่อสามตัวเพื่อรองรับแผงไม่ให้มันแอ่นตกท้องช้างนะครับนี่ ก็เป็นแผงเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับแผงชุดปัจจุบันเนี่ยผมจะใช้อ่าของพวกนี้นี่สองชุดนี้ใช้ใช้จริงจังแต่แผงสำหรับทดสอบเครื่องลูกค้าเนี่ยผมจะใช้ชุดนู้นอยู่บนหลังคาฝั่งนู้นวางไว้เฉยๆไม่ได้ยึดรอบนี้ก็เลยจะย้ายจากฝั่งนั้น มายึดไว้ฝั่งนี้แล้วก็จะยึดให้มันเป็นกิจจลักษณะนะครับนี่ ไม่ได้ยึดจริงจังสักทีเอาไว้ชั่วคราวแต่อยู่ถาวรแม่นะ โอเคใครเคยใช้ รางรุ่นนี้แล้วบ้างแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังได้นะครับ